สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิมาลงคลิปเกี่ยวกับตำหนิของงัวนะครับให้พ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวมือใหม่นะครับเบิ่งอีกนะครับเกี่ยวกับ ผู้ใดอยากเข้ามาซื้องัวเลี้ยงนะครับเป็นมือใหม่หรือว่า บางคนก็ แม่นสิเคยเลี้ยงมาแล้ว สองสาม ปีหรือว่าจังซี่ก็อาจสิตำหนิของงัวบาง อย่างนะครับเฮาก็อาจสิบ่ทันฮู้นะครับเฮาไปตลาดตะลี่จังซี่นะครับยามตลาดเขาเปิดนะครับมันก็อาจสิ พองัวลักษณะที่ผมสิเว้าต่อไปนี่นะก็คืองัวเป็นถุงน้ำในรังไข่นะครับ ก็คือถุงน้ำในรังไข่นี่มันก็ เอาจริงแล้วมันก็เป็นได้ทั้งงัวที่มีลูกแล้วหรือว่างัวสาวนะครับซึ่ง ปกติตามหมอเพิ่นว่านี่ ปกติมันเป็นประมาณร้อยโตนี่หกสิบโตมันบางทีมันก็เศร้าเองนะครับมันมันก็สลายไปเองนะครับถุงน้ำในรังไข่นี่ คือมันเป็นหลายชนิดนะไอ้หลายไอ้แบบนะครับเป็นแบบบางแบบผนังบางผนังหนาแล้วก็เป็นแบบ มันมีอยู่สามชนิดนะครับมันมีอีกก้อนไอ้แบบนึงก็เป็นก้อนเนื้อเหลืองนะครับซึ่งตัวก้อนเนื้อเหลืองนี่สิบ่ปานใดนะครับก็สิบ่เป็นอันนี้ปัญหากับการมีลูกบ่มีลูกนะครับเนาะ ซึ่งงัวน้ำตลาดนัดหรือว่าน้ำคอกน้ำยังบางคนก็ สิมีนะครับงัวลักษณะจังซี่บางตัวก็สมแบบหลายๆเทื่อบ่ติดแล้วก็ เจ้าของก็ท้อก็เลยขายออกไปนะครับก็เพราะว่าลางเทื่อถุงน้ำรังไข่บางตัวมันเป็นแบบ รักษาแบบ ยากมันไป ฉีดยาฉีดฮอร์โมนฉีดยังแล้วบางคนก็ ก็ยังบ่เซานะครับก็สมบ่ติดแล้วก็ หรือว่าบางตัวบ่เป็นสัดนะครับเพราะมันมีอาการอยู่สองแบบก็คือแบบนึงมันบ่เป็นสัด แล้วก็อีกแบบนึงมันสิเป็นสัดดุนะครับเป็นสัดตามรอบก็มีหรือว่า เป็นแบบ ซ้ำเหี้ยเป็น สิบมื้อขึ้น สมแล้วสามสิบมื้อมาขึ้นอีกเทื่อนึงสิก็มีเนาะก็เป็นแบบเป็นสัดบ่ตรงรอบเป็นอันนี้ก็มีเนาะครับหรือว่าตรงรอบก็มีแต่ว่าเป็นถุงน้ำในรังไข่นะครับซึ่งบางตัวก็ผสมบ่ติดนะครับ ซึ่งบางตัวก็คือหมอเขาว่านะครับเพิ่นว่ามัน บางตัวมันเป็นแล้วมันก็เศร้าเองนะครับประมาณจัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากมันเศร้าเองพวกที่เป็นแบบผนังบางนะครับมันสิสลายไปเองในการวงรอบการเป็นสัดต่อไปนะครับแต่ว่ามื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่อง เฮาสิสังเกตไปได้ล่ะยามเฮาจะไปซื้องัวไอ้ที่ว่าที่เป็นถุงน้ำในรังไข่ที่อยู่นำตลาดที่ว่า ก็คือลักษณะของงัวที่แบบไอ้ที่เป็นถุงน้ำในรังไข่ ก็คือว่าเนาะครับมันสิมีซุ่มนึงมันสิบ่เป็นสัด แล้วก็แบบตัวนี้นะคืออันตรายครับเพราะว่า เขาซื้อไปเนี่ยเขาสิว่าท้องสองเดือนสามเดือนเป็นคำไอ้ที่นายฮ้อยที่เพิ่นมักว่าน้ำตลาดเนาะครับงัวอ้วนๆราคาก็น่าสงสัยเพราะราคามันก็บ่แพงแห้งเนาะครับ ซึ่งตัวแดงๆงามๆแต่ว่าหันท้องแล้วก็ราคาแบบ ซึ่งมันสิลดตามก้อนตัวอื่นแน่จังซี่นะก็คือพ่อแม่พี่น้องก็ต้องสังเกตตรงนี้นํนะครับ คือ มันสิมีหม่องสังเกตหม่องนึงนะครับก็คือ ที่เบิ่งด้วยตาเปล่าได้เนาะครับซึ่งจริงๆแล้วหัน หันเฮาบ่ได้สังเกตหันแม่นมีหมอเนาะครับเป็นหลวงมันก็สิพอเนาะครับสิฮู้เลยว่าเป็นถุงน้ำนะครับหรือมีเครื่องอัลตราซาวด์สมัยใหม่เขาสิมีเครื่องไอ้ อัลตราซาวด์เนาะครับ ก็ก็ฮู้เลยเนาะครับว่าเป็นถุงน้ำเนาะครับแต่ว่าหันชาวบ้านเฮาบ่มีเครื่องมืออัลตราซาวด์หรือว่าเฮาสิใช้สายตาเปล่าในการสังเกตว่าเป็นถุงน้ำในรังไข่ มันสิมีหม่องนึงเนาะครับก็คือ ตัวนี้ชัดเจนเลยเนาะครับก็คือมองโค่นหางมันมันมันสิเป็นไอ้ไอ้กระดูกไอ้ไอ้เอ็นไอ้ กระดูกเชิงกรานเนี่ยมันมันสิย่อนนะครับเอ็นเอ็นมองนี่มันสิย่อนลงมันก็สิเฮ็ดให้ เห็นเป็นหางล่ำเฮ็ดเป็นคล้ายๆงวดตัวไอ้งวดงวดตัวผู้อันต่อไปนะครับ ก็สิ ตัวนี้เบิ่งสิเบิ่งชัดเจนกว่างัวที่ปกติไอ้ ปกติงัวสิเป็นเรียบๆนะครับมันสิเป็นเรียบๆมันสิบ่เป็นไอ้ร่องย่อนลงไอ้มองนี่มันมันสิบุ้มลงนะครับมองมองนี่มันสิบุ้มลง เพิ่นว่ามันเป็นไอ้ ไอ้ คือเพิ่นว่ามันมีการย่อนของเอ็นที่กระดูกเชิงกรานนะครับมันสิย่อนมองนี่มันก็เลยเฮ็ดให้มันมันมันบุ๋มลงมันต่อไป มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นหัวหางมันสิเป็นล่ำตัวนี้เลย เห็นชัดเจนเลยนะครับตามที่ผมเห็นตัวหนึ่งที่ผมซื้อมานะครับที่เป็นแม่มีปัญหาในการผสมบ่ติด เจ้าของเก่าเขาผสมบ่ติดนะผมเลยเอามาลองเบิ่งนะครับซึ่งให้หมอมาลองเบิ่งเขาว่ามันเป็นถุงน้ำในรังไข่นะครับผมก็มารักษา ก็เบิดอยู่เกือบหมื่นนะครับก็ขาดทุนงัวงัวแม่นั่นนะครับแต่ว่าก็ซื้อมาราคาเนื้อนะครับแต่ว่ามันก็ขาดทุนเพราะว่าเขารักษามันก็รักษายากคือบางตัวมันรักษาบ่ได้แต่บางตัวเขาก็รักษาได้นะครับแต่ว่า แต่จริงๆแล้วก็คือบ่อยากให้ซื้อมานะครับมันสิมีปัญหานะครับเฮากับหนึ่งเฮาซื้อราคางัวทองนะครับกับมันบ่ทองนะครับ เพราะว่ามันสิเฮาสิไปเจอตัวที่มันบ่เป็นสัตว์จังซี่แบบซื้อมาว่าทองสามเดือนแล้วก็เงียบไป หาหกเดือนตามที่เฮาซื้อมานี่ ก็บ่ออกลูกจักเที่ยเนาะครับเป็น <laughs> เลี้ยงเป็นปีก็บ่ออกลูกจังซี่เนาะครับท้องท้องท้องปีนึงสิมันได้สิไหวเนาะครับเนาะก็ ก็เลยเอามาบอกสู่พ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวใหม่ไอ้ฟังเนาะครับเนาะแต่ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาเป็นสัตว์แบบ แทบสิตรงรอบแต่ว่าบางเทื่อก็เคลื่อนแต่ว่ามาลวงนี่ ก็คือเป็นถุงน้ำในรังไข่เนาะครับเอาหมอมารักษาสิมันก็ คือว่าเนาะครับสมบ่ติดแล้วก็ผมก็ต้องขายถิ่มราคาเนื้อคือเก่าเนาะครับตัวนี้ก็เอามาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวมือใหม่ ไอ้ฟังนะครับแล้วก็ผิวหนังยังมันมันก็สิเหลี่ยมให้มันโตเขาเลี้ยงดีๆเนี่ยมันสิอ้วนแบบ เหลี่ยมคืองัวเถิกแล้วก็ฮอร์โมนตัวเถิกก็สิหลายบางตัวสิขึ้นนอกน้ำเนาะสิเป็นนอก นอกนี่ขึ้นแบบ ผิดสังเกตมันต่อไปนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็สังเกตเบิ่งดีๆนะครับยามเฮาไปตลาดหรือว่าไปนำ ไอ้เบิ่งงัวนำบ้านนี่ยังบางคนเพิ่นก็อาจสิบ่ซื้อกับเฮานะครับงัวผสมบ่ติดกับตัวงัวทองก็มีนะครับบางคนเพิ่น ก็พ่อแม่พี่น้องก็สังเกตเบิ่งนะครับเนาะ เฮาก็คือว่าล่ะซุมื้อนี้มันยกเขายากหมากแพงเนาะครับพ่อแม่พี่น้องก็ ไอ้ ยามที่ซื้องวดแต่ละเทื่อเฮาก็ต้อง พิจารณาเบิ่งดีๆนะครับเพื่อ <coughs> เฮาสิได้บ่พลาดนะครับ เอาคลิปนี้ก็สิ ยาวแน่นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กด ติดตามให้นำนะครับในช่องบ้านไอตะวันหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหากผมลงคลิปใหม่ๆ เพื่อมีประโยชน์พ่อแม่พี่น้องก็ ฝากกดติดตามให้นำหรือว่ากดกระดิ่ง นะครับเพื่อผมลงคลิปใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่พลาดนะครับก็ คลิปนี้ก็สิรายละเอียดก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าการรักษาการหยังหันเป็นว่ามันก็สิยาวแน่นะครับสำหรับการรักษาพวก ไอ้โรคถุงน้ำในรังไข่จังซี่เนาะครับ ก็เอาคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ